คุณผู้ฟังครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนทำบุญเท่าไหร่ ก็ยังรู้สึกไม่เต็มอิ่ม หรือทำไมบางครั้งชีวิตถึงมีอุปสรรคแบบไม่รู้สาเหตุ แล้วคุณเคยได้ยินเรื่องเทวดาประจำตัวไหม วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า การกรวดน้ำให้ท่านนั้น แท้จริงแล้วคือการทำอะไร และทำไมมันถึงส่งผลดีต่อชีวิตคุณมากกว่าที่คุณคิด วันนี้เราจะมาเดินทางไปพร้อมกับนัทชายวัยกลางคนผู้หนึ่ง ที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้ เพื่อหาคำตอบว่า แท้จริงแล้วสิ่งที่ขัดขวางชีวิตเราอยู่นั้นคืออะไรกันแน่ และวิธีแก้ปมนั้นอาจไม่ใช่เรื่องของการแก้ปัญหาภายนอก แต่เป็นการมองกลับเข้ามาที่ใจของเราเอง นัทนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเดิมในร้านกาแฟประจำ สายตาเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง ท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองใหญ่ หัวใจของเขากลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ชีวิตของนัทในช่วง2 ปีที่ผ่านมา ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิด ธุรกิจที่เคยรุ่งเรืองกลับซบเซา ความสัมพันธ์กับคนรักก็มีแต่ความหมางเมิน และที่แย่ที่สุดคือสุขภาพที่เริ่มทรุดโทรมลงอย่างแปลกประหลาด ทั้งที่เขาเพิ่งไปทำบุญใหญ่มาเมื่อต้นปี วันนั้นนัดไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัดใกล้บ้าน เขาเตรียมปัจจัยไปอย่างดี และในขั้นตอนสุดท้ายของการทำบุญ เขาก็เตรียมขวดน้ำสะอาดมา เพื่อที่จะกรวดน้ำตามที่หลวงพ่อแนะนำ นัดค่อยๆหยิบขวดน้ำขึ้นมา ยกขึ้นจรดระหว่างคิ้ว แล้วกล่าวคำอธิษฐานจิตที่เขาจำมา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ ลูกขอเชิญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ โปรดเสด็จมาเป็นประธาน อิทังสัพพะเทวานัง โหตุสุขิตา โหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ที่รักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข นัดคิดในใจ เรื่องธุรกิจความรักสุขภาพ ไม่ว่าท่านจะมาจากชาติใดภพใดก็ตาม ทั้งระลึกได้ก็ดี และระลึกไม่ได้ก็ดี ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอให้ท่านจงมารับกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้ โดยมาให้ถึงจุดหมาย อย่าแวะอย่าเวียนที่ใด ให้กุศลถึงทั่วทุกท่านทุกตัวทุกตน ทุกภพทุกภูมิ ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้ โปรดกลายเป็นโภคทรัพย์ ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการ ตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ นัดเทน้ำลงไปจนหมดขวด น้ำหยดสุดท้ายไหลลงบนพื้นดิน พร้อมกับคำพูดสุดท้าย เขารู้สึกดีขึ้นเพียงชั่วครู่ แต่พอเดินออกจากวัด ความหนักอึ้งในใจก็กลับมาอีกครั้ง เขามีคำถามอยู่ในใจเสมอว่า ทำไมเราทำตามขั้นตอนทุกอย่างแล้ว แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้นเลย หรือว่าบุญที่ผมทำมันไม่พอ คำถามนี้นี่แหละครับ ที่นำพาเขาไปสู่การเผชิญหน้ากับความจริง และเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่ความเข้าใจที่แท้จริงว่า การทำบุญที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่พิธีกรรมภายนอก แต่อยู่ที่ใจของเราเอง ทำไม อะไรอะไรมันไม่ดีขึ้นเลย
นัดบ่นพึมพำกับตัวเอง เสียงที่เคยสดใส บัดนี้เหลือเพียงความเหนื่อยล้า ทุกครั้งที่เขาไปวัด เขาจะรู้สึกดีขึ้นเพียงชั่วครู่ แต่พอเดินออกจากเขตวัด ความหนักอึ้งในใจก็กลับมาอีกครั้ง เขาเคยคิดว่าบุญ คือเกราะป้องกันภัย คือการลงทุนที่จะได้ผลตอบแทนเป็นความสุขและโชคดี แต่ตอนนี้เขาไม่เหลือความเชื่อมั่นนั้นอีกแล้ว ขณะที่ความคิดตีวนอยู่ในหัวของนัท สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่มุมร้าน ชายชราผู้นั้นแต่งกายเรียบง่าย ใบหน้ามีรอยยิ้มอิ่มเอิบอยู่เสมอ ราวกับว่าความสุขของโลกทั้งใบมารวมอยู่ที่ชายผู้นี้ ลุงคนนี้นัทรู้จักดี เขาชื่อลุงสม เป็นเจ้าของร้านสังฆภัณฑ์เล็กๆ ที่อยู่ไม่ไกลจากร้านกาแฟ แต่ที่ไม่ธรรมดาคือ ลุงสมเป็นนักปฏิบัติธรรมที่ชาวบ้านนับถือ นัทตัดสินใจเดินเข้าไปหาลุงสม แล้วเล่าปัญหาทั้งหมดให้ฟัง ลุงครับ ผมไม่เข้าใจเลย ผมทำบุญมากมาย แต่ทำไมชีวิตผมถึงมีแต่เรื่องแย่ๆ หรือว่าบุญที่ผมทำมันไม่พอ ลุงสมเงยหน้าขึ้นมองนัทใบหน้ายังคงเปี่ยมด้วยรอยยิ้ม นัทเอ้ย การทำบุญมันไม่ใช่เรื่องของปริมาณ แต่มันเป็นเรื่องของคุณภาพ ยิ่งถ้าเราทำบุญเพื่อหวังผลตอบแทน หวังว่าจะได้นั่นได้นี่ บุญนั้นก็อาจไม่ถึงแก่น และไม่ช่วยให้ใจของเราเบิกบานอย่างแท้จริงได้ นัทรู้สึกสับสน ไม่ถึงแก่น มันหมายความว่ายังไงครับลุง ก็เหมือนเราปลูกต้นไม้นะสิ เราให้น้ำให้ปุ๋ย ทุกวัน แต่ถ้าเราปลูกมันในกระถางเล็กๆ แล้วไม่เคยนำมันไปลงดินเลย รากของมันก็จะไม่สามารถหยั่งลึกได้ ต้นไม้ก็จะไม่เติบโตแข็งแรง บุญก็เหมือนกัน เราทำไปมากมาย แต่ถ้าจิตใจของเรายังคับแคบ ยังเต็มไปด้วยความคาดหวัง บุญนั้นก็เหมือนถูกขังไว้ในกระถาง ไม่ได้ถูกแบ่งปันไปสู่ผู้อื่น หรือแม้แต่การแผ่ขยายไปสู่จิตใจของเราเอง ลุงสมพูดต่อ เราต้องลองมองใหม่นะ ว่าเราทำบุญเพื่ออะไร เพื่อตัวเราเอง หรือเพื่อการให้ การทำบุญที่แท้จริง คือการทำเพื่อสร้าง ไม่ใช่เพื่อแลก ลองกลับไปคิดดูนะ ว่าบุญที่ลูกทำมาตลอด มีสักครั้งไหมที่ลูกทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ไม่ได้คิดถึงตัวเองเลย คำพูดของลุงสมทำให้นัทเหมือนได้ตื่นจากฝัน เขายอมรับว่าทุกครั้งที่เขาทำบุญ ลึกๆแล้ว เขามักจะคิดเสมอว่า ขอให้ชีวิตดีขึ้น ขอให้บริษัทสำเร็จ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เขาทำบุญไม่ใช่เพื่อการให้ แต่เพื่อการลงทุน แล้วผมต้องทำยังไงครับลุง ผมจะทำให้ใจของผมเบิกบานขึ้นมาได้ยังไง นัดถามด้วยความหวัง ง่ายมาก มองเห็น ลองมองให้เห็นสิ่งที่เรามีอยู่ เห็นความสุขเล็กๆ รอบตัว เห็นคุณค่าของการให้ที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน แล้วค่อยๆ เริ่มทำบุญเล็กๆ ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ เช่น แบ่งปันอาหารให้คนไร้บ้าน หรือช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ลองดูนะ นัดกลับไปบ้าน และเริ่มทำตามคำแนะนำของลุงสม เขาเริ่มสังเกตสิ่งเล็กๆ รอบตัว เห็นรอยยิ้มของแม่บ้านที่ทำความสะอาด เห็นความสุขของเด็กๆ ที่เล่นในศูนย์สาธารณะ เขาเริ่มแบ่งปันอาหารให้เพื่อนร่วมงาน และเขาทำมันโดยไม่คิดว่าจะได้อะไรกลับมา ท้ายที่สุด ปัญหาของนัทอาจไม่ใช่เรื่องของโชคร้าย แต่เป็นเพราะจิตที่ยังไม่เบิกบานอย่างแท้จริง และการทำบุญที่ไม่ถูกวิธี ก็เหมือนการเติมน้ำลงในแก้วที่คว่ำอยู่ ไม่ว่าจะเติมเท่าไหร่ น้ำก็ไม่สามารถเข้าไปได้ คุณผู้ฟังครับ แล้วคุณล่ะครับ คุณทำบุญเพื่ออะไรกันแน่ เพื่อให้ได้อะไรกลับมา หรือเพื่อการให้ที่แท้จริง
นัดเริ่มทำความดีด้วยใจที่บริสุทธิ์ขึ้น นัดก็ยังคงมีข้อสงสัยคาใจอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นคือเรื่องของเทวดาประจำตัวที่เขาเชื่อว่ามีอยู่จริง เขาทำบุญกรวดน้ำให้ท่านมาโดยตลอด แต่ทำไมชีวิตของเขาก็ยังคงมีแต่ปัญหา วันนี้เราจะมาช่วยนัดไขปริศนานี้ไปพร้อมๆกันครับ หลายวันผ่านไป นัดกลับไปหาลุงสมอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้ไปเพื่อบ่นว่าชีวิตแย่ แต่ไปเพราะมีคำถามในใจ นัดพูดกับลุงสมว่า ลุงสมครับ ผมเริ่มทำตามที่ลุงบอกแล้ว ผมรู้สึกดีขึ้นนะครับ แต่ผมยังสงสัยเรื่องหนึ่ง เรื่องเทวดาประจำตัวครับ ที่ผมกรวดน้ำให้ท่านมาตลอด ทำไมท่านไม่เคยมาช่วยเหลือผมเลย ลุงสมยิ้มบางๆ และลูกคิดว่าเทวดาประจำตัวคือใครล่ะ นัดพูดต่อ ก็เทวดาที่คอยคุ้มครอง คอยปกป้องเราตามที่คนโบราณเขาเชื่อกันไงครับ ก็ถูก แต่ก็ยังไม่ถูกทั้งหมด ลุงสมค่อยๆอธิบายด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมด้วยเมตตา ในมุมมองทางพุทธศาสนา เทวดามีหลายความหมาย ไม่ได้มีเพียงกายทิพย์ แต่ยังหมายถึงคุณความดีในตัวเราเอง หรือแม้แต่ผู้ที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลเราอย่างลับๆ การกรวดน้ำที่เราทำจึงไม่ใช่แค่การให้ แต่เป็นการระลึกและขอบคุณคุณความดีเหล่านั้น เช่น ระลึกถึงความเมตตาที่เราได้รับจากผู้คน ขอบคุณความดีที่เราเคยสร้าง มันคือการส่งพลังแห่งความกตัญญูออกไปจากใจของเรา นัดเริ่มเข้าใจในสิ่งที่ลุงสมพูด เขาไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อน นัดพูดว่า ถ้าอย่างนั้นการกรวดน้ำแบบที่ผมทำก็ไม่ผิดใช่ไหมครับ ไม่ผิดหรอก แต่ถ้าเราทำโดยไม่เข้าใจ มันก็เป็นเพียงแค่การท่องบทสวด เป็นแค่พิธีกรรมที่ไม่มีใจ การกรวดน้ำที่ถูกต้องไม่ได้อยู่ที่ปริมาณน้ำที่เท หรือความยาวของบทสวด แต่อยู่ที่เจตนาอันบริสุทธิ์ และการแผ่เมตตาที่แท้จริง ลุงสมค่อยๆสอนนัด โดยไม่ได้ใช้ขวดน้ำแต่ใช้ใจ ลุงสมให้คำแนะนำง่ายๆ ลองนั่งเงียบๆ หายใจเข้า หายใจออก แล้วค่อยๆคิดถึงความดีที่เราเคยทำ คิดถึงคนที่เคยช่วยเหลือเรา จากนั้นค่อยๆแผ่ความรู้สึกขอบคุณนั้นออกไป ไม่ต้องมีคำพูด ไม่ต้องมีพิธีกรรม ใช้แค่ใจ กรวดน้ำด้วยใจ และลูกก็จะเข้าใจเอง นัดทำตามที่ลุงสมบอก เขารู้สึกได้ถึงความสงบที่แท้จริง เขาเข้าใจแล้วว่าการกรวดน้ำที่เคยทำเป็นเพียงแค่การเทน้ำลงดิน แต่ไม่มีความหมายลึกซึ้งในจิตใจ และตอนนี้เขาได้เรียนรู้แล้วว่า การกรวดน้ำที่แท้จริง คือการแผ่เมตตาที่ออกมาจากข้างใน ท้ายที่สุด เทวดาประจำตัวอาจไม่ได้เป็นเพียงกายทิพย์ที่คอยคุ้มครองเรา แต่อาจเป็นพลังที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเราเอง และการกรวดน้ำให้ท่านก็คือการปลุกพลังแห่งความดีงามนั้นให้ตื่นขึ้นมาต่างหาก คุณผู้ฟังครับ แล้วคุณล่ะครับ คุณเคยลองกรวดน้ำด้วยใจที่บริสุทธิ์แล้วหรือยัง
หลังจากการสนทนากับลุงสม นัทก็เริ่มทำความดีด้วยใจที่ต่างไปจากเดิม เขาไม่ได้ทำเพื่อหวังสิ่งตอบแทน แต่ทำเพราะเข้าใจแล้วว่า ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการให้ และการกรวดน้ำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ก็ทำให้เขารู้สึกเบาสบายขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะเมื่อเราเริ่มเข้าใจแก่นของธรรมะ เราจะพบว่ามันสามารถขยายออกไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด วันนี้เราจะมาดูกันว่า พลังแห่งการแบ่งปันที่แท้จริง จะเชื่อมโยงชีวิตของนัทเข้ากับทุกสรรพสิ่งได้อย่างไร นัทใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้น ทุกเช้าเขาจะตักบาตรไม่ได้เพื่อขอพรแต่เพื่อฝึกใจให้รู้จักการให้ เมื่ออยู่ที่ทำงาน เขาก็ไม่ได้คิดถึงแต่ยอดขาย แต่เขาเริ่มแบ่งปันความรู้และช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานอย่างเต็มใจ ยิ่งนัททำเขาก็ยิ่งรู้สึกว่าพลังงานบางอย่างกำลังหล่อเลี้ยงจิตใจของเขาให้เบิกบานขึ้นเรื่อยๆ เขากลับไปหาลุงสมอีกครั้ง ด้วยใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความสุข ลุงสมครับ ผมรู้สึกว่ายิ่งผมให้ ยิ่งผมช่วยเหลือคนอื่น ผมยิ่งมีความสุข มันเป็นเพราะอะไรล่ะครับ ลุงสมยิ้มอย่างอ่อนโยน นัทเอ๋ย นั่นแหละคือสายใยกรรมดีที่ลูกสร้างขึ้น การทำบุญกรวดน้ำไม่ได้มีไว้เพื่อเราคนเดียว แต่มันเป็นการเชื่อมโยงเราเข้ากับทุกสรรพสิ่ง เหมือนรากของต้นไม้ที่แผ่ขยายออกไปเพื่อรับและแบ่งปันธาตุอาหาร เมื่อรากแข็งแรง ต้นไม้ก็จะเติบโต
การแผ่เมตตาให้เทวดาจึงเป็นการฝึกจิตให้ไม่ยึดติดกับบุญของฉัน แต่มันเป็นการให้ออกไปอย่างไม่มีเงื่อนไข เมื่อเราให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ พลังแห่งความดีก็จะไหลเวียนกลับมาหาเราเอง นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ใช่การได้มา แต่เป็นการให้ไป นัทเริ่มแบ่งปันเรื่องราวของตนเองให้เพื่อนร่วมงานและคนในครอบครัวฟัง เขาเล่าว่า เขาไม่ได้ทำบุญเพื่อให้รวย แต่ทำเพื่อให้จิตใจสงบ และรู้สึกดีกับตัวเอง เพื่อนๆและครอบครัวของเขาเริ่มเข้าใจ และเริ่มทำตามเขาบ้าง เขารู้สึกได้ว่า พลังแห่งการให้ไม่ได้ลดลงเมื่อแบ่งปัน แต่มันยิ่งทวีคูณ เพราะเมื่อมีคนมาทำความดีเพิ่มขึ้น สายใยแห่งบุญก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ความสุขที่นัทได้รับ จึงไม่ได้มาจากบุญกุศลที่เขาเคยทำ แต่มันมาจากความสุขที่เขาได้เห็นคนรอบข้างมีความสุขต่างหาก ท้ายที่สุด ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการทำบุญเพื่อให้ได้อะไรกลับมา แต่มาจากการทำบุญเพื่อให้และแบ่งปันอย่างไม่มีเงื่อนไข
คุณผู้ฟังครับ แล้วคุณล่ะครับ พร้อมที่จะเริ่มสร้างสายใยแห่งความดี และแบ่งปันออกไปจากใจของคุณหรือยังครับ
คุณผู้ฟังครับ หลังจากการเดินทางของนัทที่ได้เรียนรู้การทำบุญด้วยใจ และการแบ่งปันความสุขให้แก่ผู้อื่น ชีวิตของเขาดูเหมือนจะดีขึ้น มีความสุขและสงบมากขึ้น แต่แล้วเมื่ออุปสรรคครั้งใหม่ท้าโถมเข้ามา นัทจะรับมือกับมันอย่างไร และเขาจะยังเชื่อในพลังแห่งความดีอยู่ไหม วันนี้เราจะมาดูกันว่า การทำบุญที่แท้จริงไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้ชีวิตของเราไร้อุปสรรค แต่มันมีไว้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้จิตใจของเรา แข็งแกร่งพอที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาเหล่านั้นครับ นัทได้พบกับปัญหาครั้งใหญ่ ธุรกิจของเขาต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ ยอดขายตกต่ำอย่างรวดเร็ว และแม้ว่าเขาจะทำบุญอย่างสม่ำเสมอ จิตใจสงบและเบิกบานขึ้นแล้ว แต่ความทุกข์ก็กลับมาเยือนอีกครั้ง เขากลับไปหาลุงสมด้วยความไม่เข้าใจ ลุงสมครับ ผมทำตามที่ลุงบอกทุกอย่าง ผมรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ทำไมปัญหาเหล่านี้ถึงยังเข้ามาในชีวิตผมอยู่ดี หรือว่าเทวดาประจำตัวของผม ท่านหายไปแล้วครับ ลุงสมยิ้มบางๆ พลางลูบเคราของตัวเองเบาๆ นัดเอ้ย บุญที่เราทำไม่ได้มีไว้เพื่อลบล้างกรรมเก่า แต่มันมีไว้เพื่อสร้างพลังใจใหม่ต่างหาก ลูกคิดว่า เทวดาประจำตัวจะหายไปไหนได้เหรอ ท่านไม่ได้หายไปหรอก แต่บางทีเมื่อใจเราเต็มไปด้วยความทุกข์ ความกังวล เราอาจจะไม่ได้ยินเสียงของท่านเองต่างหาก อุปสรรคไม่ได้เป็นเพียงแค่บททดสอบ แต่เป็นครูที่มาสอน เทวดาประจำตัวไม่ได้มีหน้าที่มาปัดเป่าปัญหาให้ลูก แต่ท่านมีหน้าที่คอยให้กำลังใจ คอยให้สติเมื่อลูกเจอปัญหา ท่านไม่ได้ทอดทิ้งลูก แต่ท่านกำลังเฝ้ารอให้ลูกใช้ปัญญาที่ท่านคอยกระซิบสอนมานำทางให้ตัวเอง
ลุงสมบอกนัดว่า การหนีปัญหาจะทำให้เราต้องเผชิญกับมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลูกต้องมองให้เห็นว่าทุกปัญหาที่เข้ามาล้วนมีบทเรียนซ่อนอยู่ ลองกลับไปพิจารณาดูนะ ว่าวิกฤตครั้งนี้สอนอะไรให้ลูกบ้าง และลูกจะใช้หลักธรรมที่ได้เรียนรู้มา เข้าแก้ไขมันได้อย่างไร ไม่ใช่หนี แต่ต้องใช้ธรรมนำใจเข้าไปเผชิญหน้ากับมัน นัดกลับไปบ้าน และเริ่มมองปัญหาอย่างที่ลุงสมบอก เขาไม่ได้มองว่าวิกฤตเศรษฐกิจคือโชคร้าย แต่เขาเห็นว่ามันคือโอกาส ที่จะทำให้เขาได้ทบทวนการทำงาน และปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่ไม่เคยคิดจะทำมาก่อน เขาเริ่มใช้สติ พิจารณาการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ เขาใช้เมตตาในการพูดคุยกับพนักงาน และเขาก็ใช้ปัญญาในการหาทางออกใหม่ๆ ท้ายที่สุด การทำบุญกรวดน้ำให้เทวดาประจำตัว ไม่ใช่การขอให้ชีวิตง่ายขึ้น แต่มันคือการยอมรับความจริงของชีวิต และใช้พลังจากภายในเพื่อก้าวข้ามอุปสรรคให้ได้ต่างหาก คุณผู้ฟังครับ แล้วคุณล่ะครับ พร้อมที่จะมองอุปสรรคในชีวิตให้เป็นครูผู้สอน และกลับไปตามหาเทวดาที่ซ่อนอยู่ในใจของคุณแล้วหรือยัง
หลายเดือนผ่านไป นัทไม่ได้กลับไปหาลุงสมอีกเลย จนวันหนึ่ง ลุงสมผ่านมาที่ร้านกาแฟ และเห็นนัทกำลังหัวเราะอยู่กับเพื่อนร่วมงาน ใบหน้าของเขาดูมีความสุขอย่างแท้จริง ไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากการทำบุญ หรือการได้มาซึ่งสิ่งของ แต่เป็นความสุขที่เกิดจากจิตใจที่เบิกบานอย่างยั่งยืน ลุงสมเดินเข้าไปทักทาย เป็นยังไงบ้างนัท ไม่เห็นมาหาลุงนานเลย ผมสบายดีครับลุง ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่า การมีเทวดาประจำตัว ไม่ใช่การมีใครมาคอยช่วยเราตลอดเวลา แต่เป็นการมีสติและเมตตาที่จะคอยดูแลตัวเราเองครับ ลุงสมยิ้มอย่างอ่อนโยน นัทเอ้ย นั่นแหละคือธรรม การทำบุญกรวดน้ำให้เทวดาประจำตัว จึงไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้น แต่มันคือการเดินทางของจิตใจ ที่เราต้องทำไปตลอดชีวิต เมื่อก่อน ลูกอาจจะทำบุญเพื่อหวังให้เทวดาช่วย แต่ตอนนี้ลูกได้เรียนรู้แล้วว่า การทำบุญที่แท้จริง คือการพัฒนาจิต และแบ่งปันให้แก่สรรพสิ่ง เมื่อใจเรามีเมตตา เราจะรู้สึกเหมือนมีเทวดาอยู่ข้างๆ เพราะเราเองนี่แหละ ที่กำลังเป็นเทวดาให้กับตัวเองและผู้อื่น นัทใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีเมตตา เขาใช้ปัญญาที่ได้เรียนรู้มาในการแก้ปัญหาชีวิต และเขาใช้ความสุขที่เขามีในการแบ่งปันให้แก่คนรอบข้าง ชีวิตของเขาไม่ได้ดีขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ แต่เขากลับมีความสุขและสงบมากขึ้น เพราะเขาเข้าใจแล้วว่า ไม่ว่าชีวิตจะเจอเรื่องร้ายแค่ไหน เขาก็มีเทวดาที่คอยดูแลเขาอยู่เสมอ นั่นก็คือตัวเขาเองต่างหาก ท้ายที่สุด ความเชื่อเรื่องเทวดาประจำตัว จึงเป็นเพียงอุบายที่ทำให้ผู้คนหันมาทำความดี และเมื่อความดีงามนั้นเติบโต มันก็จะกลายเป็นพลังที่แข็งแกร่ง คอยปกป้องคุ้มครองเราได้ และคุณล่ะครับ พร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางของตนเอง ด้วยหัวใจที่เบิกบานแล้วหรือยัง ถ้าคุณต้องการฟังเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยเติมเต็มพลังใจให้ชีวิต สามารถกดติดตามช่องให้ธรรมนำใจได้เลยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกๆ ตอนใหม่ และร่วมเดินทางในเส้นทางแห่งธรรมะ ไปพร้อมกับเราในทุกสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ